การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้การงานอาชีพ ผู้นำเสนอ นางสาวธนภัทร เปรียบนาน ครูโรงเรียนนาดีวิทยา ชื่อผลงาน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน โค ไฟว์ สเต็ป ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องสื่อโฆษณา รายวิชาการโฆษณา รหัสวิชา ง สองศูนย์สองแปดหก ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนนาดีวิทยาได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนแกนนำประกันคุณภาพการศึกษาระดับห้องเรียน สพฐ โดยโรงเรียนได้ใช้นวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน และการจัดการเรียนของครู ผู้สอนจึงใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน ในการออกแบบการจัดการเรียนการสอน รายวิชาการโฆษณา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม หรือลงมือปฏิบัติอย่างกระตือรือร้น ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ จนกระทั่งสามารถสร้างองค์ความรู้หรือสรุปได้ด้วยตนเอง วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน เรื่องลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ วิชาการโฆษณา รหัสวิชา ง สองศูนย์สองแปดหก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยาทุกคน ที่เรียนโดยการใช้การจัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน รายวิชาการโฆษณา เรื่องลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อประเภทต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาการเรียน สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยาทุกคน ที่เรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน รายวิชาการโฆษณา เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อประเภทต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาการเรียน สามารถปฏิบัติงานตามที่มอบหมายได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยา ร้อยละแปดสิบ ที่เรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน รายวิชาการโฆษณา เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อประเภทต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาการเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยา ร้อยละแปดสิบ ที่เรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน รายวิชาการโฆษณา เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อประเภทต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาการเรียน สามารถปฏิบัติงานตามที่มอบหมายได้คุณภาพอยู่ในระดับดีขึ้นไป ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้แกนกลาง สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังห้าขั้นตอน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รายวิชาการโฆษณา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อประเภทต่างๆ สาม นำแผนการจัดการเรียนรู้และเครื่องมือวัดประเมินผลที่สร้างขึ้นไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ สี่ ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้แผนการสอนที่ปรับปรุงจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในการเปิดชั้นเรียน ขั้นตอนการเปิดชั้นเรียน หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เป็นการเสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามสำคัญ สอง ขั้นระดมความคิด ให้นักเรียนแสวงหาความรู้โดยใช้สารสนเทศ สอง สาม ขั้นคัดเลือกความคิด เป็นการอภิปรายและสร้างองค์ความรู้จากที่ได้ศึกษามา สี่ ขั้นสื่อสารสะท้อนคิด สรุปองค์ความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สี่ ในการเปิดชั้นเรียน มีผู้ร่วมสังเกตชั้นเรียน และสะท้อนผล โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนในครั้งต่อไป ห้า สรุปและรายงานผลการปฏิบัติ นำผลมาวิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปรับปรุง พัฒนา และนำไปเผยแพร่ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง นักเรียนมีอิสระในการคิดหาคำตอบด้วยตนเอง เกิดทักษะกระบวนการคิด มีความสุขในการทำกิจกรรม สาม ครูมีการเปลี่ยนแปลงตนเอง ร่วมกันคิดวางแผนการจัดการเรียนรู้กันเป็นทีม มีการสังเกต การสะท้อนผล เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สี่ ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นต่อกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน สอง ผู้บริหารมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และเทคนิคต่างๆ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ครูมีความสามัคคีและให้ความร่วมมือในการดำเนินงานเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ ครูนำแผนการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และกระบวนการการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค โค ไฟว์ สเต็ป เรื่อง ลักษณะและวิธีการโฆษณาของสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ปรับเป็นแผน ซี เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน สอง โรงเรียนควรจัดให้มีสื่อและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการจัดกิจกรรม การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนนาดีวิทยา ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน สอง โรงเรียนนาดีวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม โรงเรียนที่มีการส่งเสริมระบบนิเทศภายใน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูได้รับรางวัล สมาร์ททีชเชอร์ ครูผู้สอนดี ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ